ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ หมายเก่าครับ หมายที่เรามาใส่บั้งตุ่มเมื่อวานนี้นะครับ เบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ หมายเราครับ หมายนี้อยู่แถวบ้านเรานะครับ อยู่หน้าโครงการเรานะครับ รอบนี้เรามาใส่เบ็ดนะครับ ใส่ยามเช้าเลยนะครับ ช่วง 7 โมงเช้านะครับ เราจะยามช่วงหนึ่งกะ 5 โมงเช้านะครับ นี่ครับเบ็ดเฮาครับ มัดใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ ตอนใส่เฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ มาลุ้นตอนยามทีเดียวเลยนะครับ ไปครับ ยามปลาไหลนำกันครับ ครับ เฮาจะมายามปลาไหลกันนะครับ หลังจากมื้อเช้านี่ครับ ช่วง 2 โมงเช้านะครับ เฮามาใส่เบ็ดปลาไหลไว้นะครับ เฮามายามช่วงแรกเที่ยงนะครับ เป็นลุ้นนำกันครับ จะมีโตบ่ครับ ครับ หลังแรกมีการดึงไปอยู่นะครับนี่ เอา ได้ลุ้นครับ ดึงบ่มาเลยนะครับ รอลุ้นนำกันครับ จะมีโตบ่ครับ ครับ สรุปหลังแรกเฮาเหยื่อหล่อนนะครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ครับ หลังนี่มีการดึงไปนะครับนี่ ดึงบ่มาเลยครับ ได้ลุ้นครับหลังนี้ครับ รอลุ้นนำกันครับ จะมีโตบ่ครับ ครับ สรุปหลังนี้มีโตนะครับนี่ ปลาไหลครับ แต่ตัวบ่ใหญ่นะครับ มันๆ ครับ แต้มแรกเขาครับ ครับ ได้มาแล้วครับ แต้มแรกเขาครับ มันๆ ครับ แต้มแรกครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยครับ หลังนี้ครับ มีการดึงนะครับนี่ เขาใส่เป็นขวดนะครับ หลังต่อมาครับ ดึงครับ มีการดึงไปครับ รอลุ้นนำกันครับ จะได้โตปะครับ ครับ ขวดนะครับ สรุปหลังนี้มีโตนะครับนี่ ดึงบักแฮงหนึ่งครับ อันนั้นก็สิโตใหญ่นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ ปลาไหลเฮา ใส่เดียวกันครับ ตัวแรกเลยนะครับนี่ มันๆ ครับ สองแต้มครับ ตายแล้วครับ ปลาไหลเฮา เฮากู้เบ็ดไปเลยนะครับ เพราะว่าเขากินเลิกครับนี่ ถอดดงเบ็ดใส่ต่อบ่ได้นะครับ มันๆ ครับ ครับ หลังต่อมาขวดดากสีฟ้าเลยครับนี่ มีการดึงไปนะครับ เห็นไหมครับ มีการดึงไปนะครับนี่ ขวดเฮา ดึงไปใส่เนาะ โอ้ คือรวยๆ มากสิ อุ้ย ว่าแล้ว เบ็ดขาด ดงเบ็ดขาดอีกแล้วครับนี่ เขาทิ้งไว้ 4 ชั่วโมงเองนะครับ อู้ เสียดายนะครับ เบ็ดขาด อุ้ย บ่เป็นหยังครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ครับ หลังนี้มีการดึงนะครับนี่ ดากขวดสีฟ้าเลยครับ รอลุ้นนำกันครับ มีโตบ่ครับ โอ้ ดึงบ่มาเลยนะครับนี่ เอามาแล้วครับ มาแล้ว ติดแล้วนะครับ รอลุ้นนำกันครับ จะมีโตบ่ครับ ครับ สรุปหลังนี้มีโตนะครับนี่ ปลาไหลตัวเหลืองเลยครับ โอ้ ไซส์งามๆ เลยครับนี่ ไซส์ใหญ่ๆ เลยนะครับ เหลืองๆ ครับ มันๆ ครับ แต้มที่ 3 แล้วครับนี่ ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ หลังต่อมามีการดึงไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ ดากขวดครับ ดากขวดสีฟ้าเลยนะครับ เอาได้ลุ้นครับหลังนี่ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น แม่นหนักน้ำอีกบ่ โอ้ย เหยื่อหล่อนนะครับนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ ครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับ ตอน 4 โมงแลงมาลุ้นนำกันอีกครับ ครับ เบิ่งผลงานกันเลยครับ นี่ครับ ปลาไหลเฮา รอบแรกนะครับ ได้อยู่ 3 แต้มนะครับนี่ เบ็ด 10 หลังหนึ่งนะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ เดี๋ยวรอบสองเฮาจะมายามช่วง 4 โมงแลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาบั้งลั่นกับอีตู้มาใส่นำนะครับ รอบสองครับ รอบแรกได้สามตัวครับ มันหมานครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ